ระหว่างรัฐบาลนายกรัฐมนตรีกับองค์กรด้านเศรษฐกิจชั้นนำอย่างแบงก์ชาติเนี่ยเป็นสองนักลาด้านเศรษฐกิจมองคนละมุม
ครับ ไม่ใช่สองนครา
คนละต่าง
พี่โอพี่วี สองเศษ
<laughs> สองเศษ
สองเศษคนหนึ่งเศรษฐาอีกคนหนึ่งเศรษฐพุทธ
เศรษฐา อ๋อสองเศษเหรอครับสองเศษ
สองเศษตอนนี้ในโซเชียลบอกว่าเป็นสองเศษนั่งคุยกัน
อ๋อและแน่นอนครับ
สองเศษ
สองเศษ
เออ ในร้อยยี่สิบวันกว่าๆเนี่ยเขามีความขัดแย้งกันสองสามเรื่องนะให้เห็นนะนู่นตั้งแต่มาใหม่ๆมีข่าวเลย
ครับ อ่า อ่า มาใหม่ๆเลยนะเป็นนายกไม่ถึงเดือน
ครับ
มีข่าวว่าจะปลดผู้ว่าแบงค์ชาติ
ตอนนั้นเพราะหลายมุมมองไง
นะ อ่า
เหตุผลตอนนั้นคุณจำได้ไหมเรื่องอะไร ตกลงขึ้นดอกเบี้ยไม่ขึ้นดอกเบี้ย
อ่า
คุณจำได้ไหม
เออ
อืม
ต่อมาเศรษฐกิจวิกฤตหรือไม่วิกฤตจำได้ปะ
อ่า ครับ
ใช่ใช่
แบงก์ชาติบอกว่าไม่วิกฤตนายกบอกว่าวิกฤตแล้ว
แต่ตอนนั้นนายกก็มาดับข่าวนะตอนที่ไป
อ่า
ยู เอ็น ใช่ไหมไป
อ่า
อ่าใช่
ดับข่าวบอกว่าผมไม่เคยมีความคิดและคราวนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีข่าวได้อย่างไร
พูด เออไม่เคยมี
ข่าวมันถูกจุดพลุออกมาจากความเห็นที่แตกต่าง
เออ
ข่าวลือคือความจริงที่ยังมาไม่ถึง
จนพอลือกันเยอะเลยบอกนั้นมานั่งคุยกันนะฮะแล้วก็ภาพนี้ก็ปรากฏออกมาเมื่อวันที่สองตุลาหกสิบหก
อืม อ่า
อืม
ว่านั่งคุยกันแล้วเนี่ยตกลงกันได้นะ
เห็นท่าทีรู้
ใช่ไหม
ว่ามีการถกแถลงกันชุดใหญ่
เออใช่ไหม
นั่นครั้งแรก
ครับ
หลังจากนั้นมาเกิดปรากฏการณ์
หลังจากนั้นวันที่แปดมกราระเบิดลงอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ลงที่แบงก์ชาติครับ
ครับ
นายกโพสต์ทวิตเลยว่าแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยทำไมเงินเฟ้อต่ำติดลบขนาดนี้
อืม อืม
แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยชุดสุดท้ายคือเดือนกันยา
ครับ
แต่การขึ้นรอบนั้นคือขึ้นมาเป็นละลอกละลอกในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจ
ใช่ ก็ทั่วโลกขึ้นนะ
แปรเปลี่ยน
อืม
อืม
ใช่ไหม
แต่ภาวะการขึ้นดอกเบี้ยสภาวะนั้นอเมริกาหยุดไทยขึ้น
ครับ
เราขึ้นเร่งเพื่อสกัดบางอย่างครับ
อืม
ครับ
แต่ผลของการขึ้นทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศเราแปรเปลี่ยนครับ
อ่ะไปดูสรุปง่ายๆเลยก็ขัดแย้งเรื่องอะไรบ้างเรื่องการแจกเงินดิจิตอลอันนี้ทางนี้
นะ
นี่ไง
บอกไม่ไม่เห็นด้วยก็คือเห็นว่าไม่ควรแจกเป็นการทั่วไป
แบงก์ชาติคัดค้านอยู่แล้ว
แล้วก็ช่วงแรกๆนโยบายมีนโยบายแจกให้คนเนี่ยสิบหกปีนี่ของนายกนะ
อ่า
แจกทุกคนทางนี้บอกว่าไม่ควรทำ
ครับ แต่ว่า ทั่วไป
อ่า
ถึงตอนนี้ดูดูน่าจะไม่ทั่วไปแล้ว
ดูดูท่าทางจะมีปัญหาเงินดิจิตอล
การขึ้นดอกเบี้ยนโยบายสวนทางเงินเฟ้อ
อืม
กน.บอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องแปดครั้งและล่าสุดคงไว้ที่ สองจุดห้า เนี่ยบอกว่า
บอกว่าเหมาะสมเพื่อสกัดเงินเฟ้อ
เพราะก็บอกว่าเงินเฟ้อที่ติดลบเนี่ยไม่ได้ซ้อนราคา
มันมันคือเงินเฟ้อเทียม
อืม
เงินเฟ้อเทียม
นะเงินเฟ้อเทียมเพราะรัฐบาลเนี่ยไปใช้เออไปแทรกกลไกทางการตลาด
ไปแทรกแซงนะ ใช่ใช่ใช่
อืม
นะอย่างเช่นเรื่องค่าไฟฟ้าค่าน้ำมัน
นั่นแหละพวกนั้นนั่นแหละพวกนั้นแหละ
หรือค่าสินค้าอุปโภคบริโภค
เพราะ
อืม
ที่กระทรวงพาณิชย์ไปสั่งไม่ให้ขึ้น
ดัชนี ถูกต้องเพราะดัชนีราคาผู้บริโภคมีสองสามตัวที่เป็นตัวแปรใหญ่ก็คือพลังงานกับเนี่ยบริโภคอุปโภคเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
อืม
การลดเป้าหมาย จี ดี พี คือตอนนั้นก็บอกว่าขึ้นดอกเบี้ยแต่เป็นลดเป้า จี ดี พี
เดือนกันยานั่นแหละคือเดือนที่ทำให้สติ
ใช่ไหม
คือ
แตก
คือคือจริงๆเนี่ยเขามีจริงๆเนี่ยมันมี
เพราะว่าขึ้นดอกเบี้ยพรวดแต่ว่าลด อัตราการเจริญเติบโต
มาตรการทางการ
อืม
การเงินนะ
ครับ
ของแบงก์ชาติมันมีหลายหลายวัตถุประสงค์ ไม่ใช่เรื่องการสกัดเงินเฟ้ออย่างเดียวผมว่ากรณีเรื่องของขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคือกลัวเงินไหลออก
เลยออกใช่ไหม
เงินไหลออกเนื่องจากว่าดอกเบี้ยต่างประเทศสูงเนี่ยเงินไหลออกไหม
อ้าว อ้าวนี่ นี่ผมถามต่อผมผมถามแบบนายก
ครับ
คุณคิดว่าคุณสกัดได้เหรอเพราะดอกเบี้ยเรากับต่างประเทศมันห่างกันตั้ง สี่เปอร์เซ็นต์
เอาอย่างน้อยคนก็คิดว่า
อ่า
มันไม่ต้องมันอยู่นี้ก็โอเค
เออเออ
อ่าแล้วขึ้นไปแล้วสกัดเงินไหลออกได้ไหมไม่ได้เห็นไหม
ดีกว่าเงินเฟ้อ ก็อย่างน้อยอย่างน้อยเงินบาทไม่ไหลไปสี่สิบอ่ะ
อ่าแต่ขึ้นไปแล้วปรากฏว่าไงคนในประเทศตาย
อืม
เพราะเงินกู้ขึ้นเงินฝากไม่ขึ้น
ใช่ไหม
เห็นไหมล่ะ
คนยังมีเงินฝากเหรอ
คุณเนี่ยมีเงินเก็บเหลือใช้
เอ้ยคนคนฐานบน สิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีและมุมมองที่แตกต่างกันเนี่ยอาจารย์สมวุฒิได้ไป
เออ
ครับ
ผ่ามาเห็นว่าทำไมมองต่างกันเขาบอกว่า
อืม
ฝั่งรัฐบาลมองว่าตอนนี้คือกำลังซื้ออ่อนแอค
กำลังซื้อือ่อนแอไปกระตุ้นกำลังซื้อ
อฝั่งฝั่ง เพราะเมื่อถ้ามองว่าอุปสงค์อ่อนแอกำลังซื้อไม่มีเนี่ยแน่นอนครับหลักเศรษฐศาสตร์ก็คือใส่เงินเข้าไปก็ผ่านดิจิตอลวอลเล็ต
อืม ครับ อ่า ครับ
ห้าเดือนพี่ช้าง
อืม
อุปสงค์อ่อนแอจริงๆกำลังซื้อหดตัวเราเห็นได้ชัดจาก
อืม
กำลังการผลิตสต็อกค้างบานเบอะเลยตอนนี้
ใช่ไหม
แต่แบงก์ชาติมองว่าไง
แบงก์ชาติมองว่าปัญหาด้านอุปทานก็เช่นเรื่องของทักษะแรงงานเรื่องอะไรแล้วแต่
อ่า อ่าอ่าไม่ upskill
อ่า
เออพวกนี้แหละปัญหาด้านนี้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องอุปสงค์
ใช่ เศรษฐกิจ
อ่า
เศรษฐกิจของประเทศที่ซบเซามันเป็นเรื่องโครงสร้างเราไม่มีการปรับตัวทางการผลิต
อ่า
เห็นไหมล่ะจึงทำให้ระบบเศรษฐกิจเราหดตัว
เออเขาบอกว่าอะไรนะ ผมได้ยินว่าเราเนี่ยผลิตสินค้าที่โลกไม่ต้องการโอ้โหเลยส่งออก
ครับ อันนี้จริง
นะ
อันนี้จริง
โอ้นี่
นี่เรื่องหนึ่งเรื่องต่อมาตอนนี้นอกเหนือจากกับเศษสองเศษแล้วนะ
ครับ
อ่า
นี่นี่
กฎหมายก็มีปัญหาอีก
อ่า
นี่ตอนนี้ต้องบอกว่าเมื่อกี้นายก กับแบงก์ชาติตอนนี้หรือว่านายกกับกฤษฎีกาเนี่ย
อ่า
อ๋ออันนี้ก็เป็นปัญหาอีกกฤษฎีกาคือที่ปรึกษากฎหมาย
โอ้โห
อ่า
ของ
กับ
รัฐบาลครับ
ใช่ไหม
แล้วที่ปรึกษาของรัฐบาลตอนนี้มีปัญหาอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าเป็นรัฐบาลตั้งฟอร์มคอรอมอเลย
อืม
เออ
คุณสมบัติของคนที่จะเป็นว่าที่รัฐมนตรีนี่ดอกแรก
ซึ่งติดไว้สองคน
ค้างไว้สองดอก
เออ
ติดไว้สองคนนั่นคือคุณไผ่คุณไผ่ลิกกับ
คุณไผ่ กับคุณ
อ่า
คุณพิชิตชื่นบาน
เออต้องลุ้นว่าผ่านไม่ผ่านตอนนี้
อ่า อันนี้ดอกแรก
สิ่งที่ทำให้นโยบายดิจิตอลไม่เป็นไปตามแผนเดิมก็คือการกู้เนี่ยต้องหยุดยุติเนี่ยมันอยู่ที่ข้อนี้ครับ
ฮะ
วรรคท้ายของคำตอบจากกฤษฎีกาก็คือบอกว่ากฤษฎีการะบุชัดเจนว่าหากรัฐบาลไม่ทำตามเงื่อนไขของ
อืม
ไอ้พรบการเงินการคลังมาตรา ห้าสิบสาม
อ่าร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด มาตราหกมาตราเจ็ดมาตราเก้ามาตราสี่สิบเก้า
คือเอาเอาเป็นว่าทั้งพรบทั้งฉบับเลยมั้ง
นี่มันกี่ฉบับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ของพรบวินัยการเงินการคลังเนี่ยกระทรวงย้ำตรงนี้นะครับหากไม่เกี่ยวตรงนี้นะกระทรวงการคลังไม่สามารถกู้เงินได้
อ่า อืม อืม
ชัดไหมฮะ
ผม ผมไปเห็นมาแล้วผมไปแอบเห็นมาแล้ว
ผมว่าชัดแล้วนะ ผม
อืม
ไอ้หนังสือที่เขียนไปเนี่ยโอ้รอบตอนแรกเนี่ยอธิบายทำได้ทำได้
ก็เห็นแล้ว โอ้โหไปลุ้นมาดิ
อ่าแต่
ทำได้ทำได้
มีแต่
นี่ข้อนี้ไงวรรคท้ายเนี่ย
สองบรรทัด
นี่แบบนี้เลย
อ่า
แต่ถ้า
แต่ถ้า นี่ไง
ก็
ไม่ทำตามนี้กระทรวงการกู้ไม่ได้
วัน วัน วันที่มีข่าวว่ากฤษฎีกาส่งความเห็นมานะ
อืม
คืนนั้นเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยโพสต์เลยบอกว่าไฟเขียวแล้ว
ไม่ไฟเขียว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟเขียวที่ไหนล่ะ
แล้วก็พอรุ่งขึ้นเนี่ย
อ่านตามนี้
นี่ไง
ท่านเลขากฤษฎีกาประกรณ์นิลประพันธ์ใช่ไหม
บอกว่า
บอกว่าผมไม่ใช่ตำรวจจราจร
นี่ไง
และแน่นอนตอนนี้เมื่อมีในท้ายคำตอบ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
เขียนแบบนั้นว่าต้องยืนบนข้อกฎหมาย
อ่า
หกถึงเจ็ด ข้อเนี่ย
อ่า
ตอนนี้ต้องส่งคำตอบของดีการนี้กลับมาที่คณะกรรมการดิจิทัลให้เป็นผู้ตัดสินนี่ครับโฉมหน้าของคณะกรรมการ
อืม ครับ นายกเป็นประธาน
นายกวิจารณ์
และก็ในนั้นมีเลขากฤษฎีกาอยู่ด้วย
มีเลขา
มี นี่พี่คุณดูนะมีปลัดกระทรวง ดี อี เอส นะ
รัฐมนตรี ดี เอส ก็อยู่
มีปลัดกระทรวงมหาดไทย
รัฐมนตรีมหาดไทยก็อยู่
มีผู้ว่าแบงก์ชาติ
อ่าผู้ว่าแบงค์ชาติ
มีเลขาธิการสภาพัฒน์
นี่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 
อ่า
มีผู้อำนวยการสำนักงบประมาณมีเลขาธิการกฤษฎีกา
นี่ นี่ไงแล้วเลขากฤษฎีกาถ้าเรียกประชุมเนี่ยต้องตอบต้องตอบว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยอธิบายว่าไงวะ
นะ ใช่ มีอัยการสูงสุดคุณดูนะ
ปลัดกระทรวงการคลัง
ปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงพาณิชย์โอ้ยทั้งหมดเนี่ยเต็มไปหมดเลย
มีไหม
คือถ้าดูจากรายชื่อยี่สิบ ยี่สิบสี่คนเนี่ย
ครับ
เขาสรุปมาได้ยังไงผมว่าเขาตกผลึกแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องดูว่าจุดมรสุมของท่านนายกรัฐมนตรีภูมิคุ้มกันต่างๆจะเป็นยังไงตอนนี้หัวใจสำคัญอยู่ที่เศรษฐกิจและการขับเคลื่อนนโยบาย
อืม